เกษตรกรเฮ ขอแจกเงินเยียวยา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เก้า ล้านครัวเรือน นายอนันต์สุวรรณรัตน์ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กล่าวถึงความคืบหน้ามาตรการเยียวยาเกษตรกรว่า ได้เตรียมเสนอเยียวยาตามจำนวนทะเบียนเกษตรกร ที่ลงทะเบียนไว้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จำนวน เก้า ล้านทะเบียนเกษตรกร วงเงิน ห้าพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน หรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ต่อทะเบียนเกษตรกร โดยเตรียมเสนอต่อคณะกรรมการกำกับดูแลผู้ได้รับผลกระทบ จากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่มีปลัดกระทรวงการคลังเป็นประธาน ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ซึ่งมาตรการเยียวยา เกษตรกรคาดว่าจะใช้เงินประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ล้านบาท ผ่านบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส สำหรับการลงทะเบียนขอรับการเยียวยาผ่านเว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกัน ซึ่งมีการระบุว่าผู้ที่ลงทะเบียน มากกว่า สิบ ล้านคนเป็นเกษตรกรถูกดีดออกจากระบบนั้น ในส่วนของระบบการลงทะเบียนเกษตรกร ผู้ที่เป็นเจ้าของทะเบียนได้ลงชื่อลูกหลานเข้าไปด้วย ทำให้ใน สิบ ล้านคน ระบบ เอ ไอ ระบุว่ามีอาชีพเกษตรกร แต่ในจำนวนนั้นมีประมาณ สามถึงสี่ ล้านคนเท่านั้น ที่เป็นเจ้าของทะเบียน เพื่อที่กระทรวงเกษตรจะช่วยเหลือเอง ดังนั้นอีกประมาณ หกถึงเจ็ด ล้านคน หากมีการอุทธรณ์ หรือกระทรวงการคลังให้ทบทวนสิทธิ์ กลุ่มนี้ต้องได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา ห้าพัน บาท ต่อเดือน เพราะได้ไปประกอบอาชีพค้าขายหรือขับแท็กซี่จริง ที่ผ่านมามีการมองว่าภาคเกษตรกรไม่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า แต่เมื่อประกาศพรกฉุกเฉินกิจกรรมทุกอย่างหยุดชะงักลง การเก็บเกี่ยวทำไม่ได้ การนำผลผลิตออกขายเป็นไปได้ลำบาก หากพิจารณาโดยลึกแล้วจะเห็นว่าเกษตรกรเป็นกลุ่มที่มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจนอยู่แล้ว หากไม่ได้รับการช่วยเหลือเลย ก็จะไม่เป็นธรรม เมื่อเทียบกับอาชีพกลุ่มอื่น ปลัดกระทรวงเกษตรกล่าว เช็คสถานะด่วนเราไม่ทิ้งกัน เปลี่ยนเป็นแบบไหนได้สิทธิ์ รอรับเงินโอน ห้าพัน บาทพรุ่งนี้ จากกรณีรัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระ นอกระบบประกันสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ ห้าพัน บาทต่อเดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เท่านั้น ล่าสุด วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ผู้ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันหลายคนวันนี้สถานะเปลี่ยน ทั้งกรณีนำส่งข้อมูลเพิ่มเติม และขอทบทวนสิทธิ์ โดยก่อนหน้านี้ผู้ที่ยื่นขอทบทวนสิทธิ์จะขึ้นข้อความว่า อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์ ซึ่งล่าสุดวันนี้สถานะได้เปลี่ยน เป็นข้อความว่า อยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน หรือไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ หากขึ้นข้อความว่าอยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน คือไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ ความหมายคือได้รับสิทธิ์รอการโอนเงิน อย่างไรก็ตามนายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้ กระทรวงการคลังจะจ่ายเงินเยียวยาให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์อีก เจ็ดแสน คน คือผู้ที่ขอทบทวนสิทธิ์ สองแสน ราย และผู้ที่นำส่งข้อมูลเพิ่มเติมอีก ห้าแสน ราย ข่าวดีมาอีกแล้ว ตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกัน ขึ้นข้อความแบบไหน พรุ่งนี้ได้รับเงิน ห้าพัน บาทแน่ จากกรณีรัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระ นอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ ห้าพัน บาทต่อเดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เท่านั้น ล่าสุด วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน มีรายงานว่าผู้ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันหลายคน วันนี้สถานะเปลี่ยน ทั้งกรณีนำส่งข้อมูลเพิ่มเติมและขอทบทวนสิทธิ์ โดยก่อนหน้านี้ผู้ที่ยื่นขอทบทวนสิทธิ์จะขึ้นข้อความว่า อยู่ระหว่างการตรวจสอบ ข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์ ซึ่งล่าสุดวันนี้สถานะได้เปลี่ยนโดยขึ้นข้อความว่า อยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน หรือไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ ทางนี้แฟนเพจของกรุงไทยแคร์เคยเปิดเผยความหมายสถานะการลงทะเบียนโดยมีดังต่อไปนี้ หากขึ้นข้อความว่า อยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน คือไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ ความหมายคือ ได้รับสิทธิ์ รอการโอนเงิน อย่างไรก็ตามนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง หรือสสคในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่า ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้กระทรวงการคลังจะจ่ายเงินเยียวยาให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์อีก เจ็ดแสน คน คือผู้ที่ขอทบทวนสิทธิ์ สองแสน ราย และผู้ที่นำส่งข้อมูลเพิ่มเติมอีก ห้าแสน ราย เทพไทยจี้รัฐจ่ายเยียวยาเร็วสุดก่อนประชาชนจะฆ่าตัวตายรายวันเพิ่ม เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน นายเทพไทยเสนพงศ์ สสนครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ ได้กล่าวถึงการแก้ไขปัญหาต่างๆของรัฐบาลในช่วงเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กำลังระบาดว่าน่าเสียดาย ที่ตนเคยเสนอแนวทางแก้ไขต่อรัฐบาลอยู่หลายครั้ง แต่รัฐบาลไม่ได้นำไปใช้ ก็เป็นสิทธิ์ของรัฐบาล ซึ่งยังคงแก้ปัญหาในลักษณะทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก และทำเรื่องยากให้ยากยิ่งขึ้นเช่น หนึ่ง เรื่องการออกจดหมายจากนายกรัฐมนตรีถึงมหาเศรษฐี ยี่สิบ คน ถ้าหากนายกได้ทำจดหมายก่อนการพูดกับสังคมคงไม่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ ประเด็นรัฐบาลขอทาน หรือรัฐบาลไถเงินเศรษฐีเพราะเนื้อหาจดหมายเป็นเพียงการขอความร่วมมือในการพัฒนาประเทศ ไม่มีการขอรับบริจาคเงินแต่อย่างใด สอง การคิดค่าไฟฟ้าและค่าโทรศัพท์มือถือ ช่วยลดภาระให้ประชาชนที่ทำได้ง่ายที่สุดคือ ใช้ใบเสร็จค่าไฟในเดือนกุมภาพันธ์เป็นตัวตั้ง ยอดการใช้ไฟฟ้าเกินจากใบเสร็จเดือนกุมภาพันธ์ รัฐบาลก็ให้ใช้ฟรี ถือว่าเป็นส่วนเกินในช่วงประชาชนหยุดอยู่บ้าน รัฐบาลขอรับผิดชอบให้ หรือจะเลือกใช้วิธีค่าไฟฟ้ารายเดือนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยรัฐจ่ายครึ่งหนึ่ง ผู้ใช้บริการจ่ายครึ่งหนึ่งดีกว่า มาตรการที่รัฐบาลประกาศเพิ่งประกาศใช้ ซึ่งซับซ้อนเข้าใจยาก ส่วนค่าโทรศัพท์มือถือก็ช่วยเหลือทุกหมายเลข ไม่ต้องลงทะเบียน กดดอกจันหนึ่งเจ็ดศูนย์ดอกจัน ตามด้วยเลขบัตรประชาชนกดชาร์ปแล้วโทรออก เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนมากที่สุด สาม โครงการเราไม่ทิ้งกัน ที่รัฐบาลเพิ่มจำนวนช่วยเหลือผู้รับผลกระทบเป็น สิบสี่ ล้านคน และมีแนวทางจ่ายให้กลุ่มเกษตรกรอีก เก้า ล้านครอบครัว ถ้ารัฐบาลใช้หลักคิดที่ผมเคยเสนอคือ เยียวยาทุกครัวเรือน ซึ่งทั้งหมดมีอยู่ ยี่สิบ ล้านครัวเรือน จะมีจำนวนน้อยกว่ายอดตัวเลขที่รัฐบาลจะเยียวยาคือ ครัวเรือนเกษตรกร เก้า ล้านครัวเรือน รวมกับยอดผู้ได้รับการเยียวยา สิบสี่ ล้านคน เป็น ยี่สิบสาม ล้านคน ซึ่งมากกว่าจ่ายให้ทุกครัวเรือนอีก ถ้าหากรัฐบาลจะเลือกวิธีการเยียวยา จ่ายให้คนอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ที่มีเงินฝากในธนาคารยอดไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ก็จะใช้วงเงินใกล้เคียงกัน แต่วิธีการในการทำงานง่ายกว่า และรวดเร็วกว่าการทำงานในปัจจุบัน เพราะสามารถทำเสร็จได้ภายใน ห้าถึงสิบ วัน ซึ่งต่างจากวิธีการลงทะเบียน และคัดกรองด้วยระบบ เอ ไอ จนถึงบัดนี้ยังไม่เสร็จสิ้น จากยอดคนลงทะเบียนทั้งหมด ยี่สิบแปดจุดแปด ล้านคน และยังมีการยื่นทบทวนสิทธิ์อีกส่วนหนึ่ง ข้อเสนอแนะและความเห็นทั้งหมดนี้แม้ว่าจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้แล้วก็ตาม แต่เป็นการตั้งข้อสังเกตและแสดงความเห็นในฐานะ สสพรรคร่วมรัฐบาลคนหนึ่งที่มีความปรารถนาดี และขอพูดแทนพี่น้องประชาชนในเรื่องของปัญหาปากท้อง ไม่ใช่ประเด็นทางการเมือง มายังรัฐบาล ให้ได้รับรู้ข้อมูลบ้าง จึงอยากให้รัฐบาลได้พิจารณาถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ด้วยการเยียวยา ต้องทำในทันท่วงทีและเร็วที่สุด เพราะคนหาเช้ากินค่ำ คนไม่มีรายได้ จะต้องกินต้องใช้ทุกวัน หากโครงการนี้ใช้เวลานานถึงสองเดือน ก็จะมีประชาชนอดตาย ฆ่าตัวตายรายวันอีกแน่ เพราะประชาชนส่วนใหญ่เดือดร้อนกันทั่วหน้า ยกเว้นคนที่เป็นข้าราชการ หรือพนักงานรัฐวิสาหกิจ ที่มีเงินเดือนจากรัฐบาลเท่านั้น ที่เดือดร้อนน้อยกว่าอาชีพอื่นๆ นายเทพไทกล่าว รีบเช็คเลยสถานะนำส่งข้อมูลเพิ่ม พรุ่งนี้เตรียมรับเงินกันเลย จากกรณีมาตรการที่ทางรัฐออกมาช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์นี้โดยการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม รับเงินช่วยเหลือเดือนละ ห้าพัน บาทนาน สาม เดือน ซึ่งเปิดให้ลงทะเบียนวันสุดท้าย เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และมีผู้ที่ผ่านเกณฑ์ตามมาตรการได้รับการโอนเงินไปแล้วกว่า สี่ ล้านคน ซึ่งผู้ที่มีสถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบ มีบางรายได้รับข้อความไม่ได้รับสิทธิ ให้ยื่นทบทวนสิทธิต่อไป โดยถ้าสถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบ สำหรับผู้ที่สถานะก่อนหน้านี้นำส่งข้อมูลและได้นำส่งข้อมูลไปแล้ว ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน ปี หกสาม ที่ผ่านมา สถานะจะเป็นอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่มล่าสุด สถานะตอนนี้ได้ปรับปรุงใหม่เป็นอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะ การลงทะเบียนของท่านไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ ซึ่งแปลว่าจะได้รับเงินชัวร์ ให้รอรับเงินได้ในวันถัดไป และสำหรับท่านที่ไม่ได้รับสิทธิ์ ตอนนี้เว็บไซต์ได้เปิดให้ลงทะเบียนยื่นทบทวนสิทธิ์ เพื่อให้ทางคลังตรวจสอบใหม่อีกรอบ โดยหน้าเว็บสำหรับยื่นทบทวนสิทธิ์สำหรับผู้ที่นำส่งข้อมูลเพิ่มเติมตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน ปี หกสาม ที่ผ่านมาวันนี้สถานะเปลี่ยนเป็นอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะ การลงทะเบียนของท่านไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ ให้รอรับเงินอย่างเดียว